ขณะนี้เวลาเที่ยงคืน54 นาทีนะครับ เราทำความสะอาด เชิงตะกอน ที่จะฌาปนกิจ สรีระสังขารพ่อครูสมณะโพธิรักษ์
53ครับผมบวกกันเป็น8ครับ
แล้ว เราจะพามาดูอะไรครับ ทางนี้จะเป็นทางที่ หันศีรษะพ่อครูไปทางทิศตะวันตกนะครับ เลข8ที่อยู่ตรงนี้ เราไม่ได้ตั้งใจที่จะ วางหินก้อนนี้อยู่ตรงนี้นะครับ เราหาหินก้อนที่เหมาะสมเพื่อมาเรียงให้ มันดูเข้ากัน แต่พอเรามาล้างเราเจอเลข8ขนลุก ขนลุกเลยครับ เป็น พ่อต้องไป เป็นโพธิสัตว์ระดับ8
เชิดชูบูรณภา จนตราบอสงไขย